ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาปอกสับปะรด2ลูกนี้เลยนะ เราก็เริ่มจากการปอก ทีละลูกก่อน จากตรงนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้ ได้มีดคมๆนั้นทำให้ปอกง่ายขึ้นเยอะเลย สับปะรดเนื้อซีดๆไม่น่าจะทานเนื้อได้นะ ล้างมีดก่อน ลำดับต่อไป จะนำสับปะรดนี้นะใส่เข้าไปในช่องนี้เลย โอมน้ำสับปะรดจงมา น้ำสับปะรดจงมา ติดตามรับชมทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ